Entrepreneurial Mindset นะครับ ฝึกกันได้ ฝึกด้วยการตั้งคำถามในเรื่องที่เราอาจจะอยากทำในเรื่องเล็กๆของชีวิตครับ ฝึกจากเรื่องเล็กๆครับ ด้วยข้อจำกัดทำยังไงให้ทำได้ เวลาเรามี Entrepreneurial Mindset นะครับ ผมว่ามันจะคิดว่าทุกอย่างมัน possible ด้วยข้อจำกัด เราจะคิดว่าทำไม่ได้แล้วทำอะไรให้ทำได้ ก็จะช่วยทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคหรือความยากพวกนี้ไปได้ด้วยครับ เราไม่ได้ตั้งธงว่าเราต้องสำเร็จ 100% หรอกครับ แต่ว่าเราแค่ต้องพยายามในทุกๆครั้ง สวัสดีครับ ผมสุรนาม พานิชการ วันนี้จะมาสอน Entrepreneurial Mindset เป็นเจ้าของธุรกิจได้ แม้เต็มไปด้วยข้อจำกัด เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยยากช่วงไหนนะครับ ตอบตรงๆด้วยประสบการณ์ครับ ยากทุกตรง แต่ว่าวิธีคิดและวิธีการจัดการคนละแบบกัน อะไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ถ้าจังหวะไม่ดี บางทีก็ไม่ใช่ จุดนั้นก็เป็น winning zone ก็คือจุดที่เราทำได้ดีคู่แข่งทำไม่ได้ แล้วลูกค้าต้องการ ไม่จำเป็นนะครับว่าเราต้องจ้างคนที่เก่งที่สุดเข้ามาในทีม สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องการสร้าง trust ในทีม บริษัทก็ควรจะแคร์พนักงานเหมือนที่เราบอกให้พนักงานแคร์บริษัท แต่เราต้องสร้างให้ environment เนี่ยเชื่อใจกันได้มากที่สุด แล้วทีมมันจะ move ไปได้เร็วครับ ที่เรายังอยู่ได้เนี่ยจริงๆผมพบว่าเราเป็นคนชอบแก้ปัญหา เราเนี่ยวันนี้มันไม่ใช่ผมคนเดียว แต่ว่าเป็นทั้งทีม ซึ่งแน่นอนที่สุดมันมาจากการสร้าง เราค่อยๆเปลี่ยนตัวเองทุกครั้งที่เราเรียนรู้อะไรมากขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเลยเนี่ยเราจะไม่สำเร็จ หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณไปได้ไกลกว่า